แม่ค้าขายอาหารตามสั่งคนนี้นะคะ บอกว่าต้องใช้ก๊าซหุงต้ม สิบถึงสิบห้า ถังต่อเดือนค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าขายดีหรือเปล่านะคะ แรกๆก็ไม่ได้สนใจจะไปลงทะเบียนค่ะ เพราะเห็นว่าราคาเพิ่มขึ้นไม่มาก แต่พอผ่านไปหลายเดือนนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่ากำไรลดลงค่ะ เพราะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าก๊าซหุงต้มที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ยอดขายก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอก็เลยไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ค่ะ
เขาบอกว่าเดือนมีนาถึงจะได้ประมาณปลายเดือนมีนา <laughs> ก็ยังแบบ ก็ว่ามันคงไม่ไม่แพงมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหมอ ก็เลยไปขอช้าหน่อยนึง ราคามันขึ้นมาทุกเดือนทุกเดือนก็เลยไปขอ ต้องไปขอเพราะมันไม่ไหวเพราะว่าของมันแพงมากเลยตอนเนี้ย ของแพงพวก หมูพวกไก่พวกไอ้ผักนี้มันก็แพงเรื่อยๆมันเป็นบางอย่างที่ว่ามันถูก
ส่วนแม่ค้าคนอื่นๆที่ลงทะเบียนไปแล้วก็บอกว่าถ้าหากไม่ลงสิทธิ์ขอใช้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็น่าจะเดือดร้อนอยู่พอสมควร เพราะว่าตอนนี้ค้าขายอะไรก็ไม่ค่อยดีค่ะ และก๊าซหุงต้มก็เป็นต้นทุนหลักด้วย ส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ
ไม่ยุ่งจ้ะไม่ยุ่ง
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างวันที่ไปขอใช้สิทธิ์ไปขอที่ไหนยังไง
ไปขอเทศบาลก็เอาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านก็เอาไปด้วย แล้วก็เออเขาบอกว่าให้แกต้นถึงสามสามร้อยบาทใช่ป่ะอ่า ก็จดบ้านเลขที่ทะเบียนบ้านไปก็ได้เราเอาบัตรประชาชนใบหนึ่งทะเบียนบ้านใบหนึ่ง ก็แค่นี้เองไม่ยากช่วยเราได้เยอะเราก็กำลังเลี้ยงลูกอยู่ถ้าไม่ช่วยอย่างนี้ก็คงจะอยู่ไม่ได้
ไม่ยุ่งค่ะ แค่ไปลงทะเบียน แล้วก็บอกร้านค้าบอกบ้านเลขที่ แล้วก็รหัสของร้านแก๊ส ค่ะ ก็มาขอกับซ้อเขา ขอรหัสร้านแก๊ส เราซื้อมายังไม่เคยรู้รหัสเลย ก็ซื้อมาราคาเดิมๆ พอรัฐบาลเขาประกาศ เราก็เลยไปใช้ขอใช้สิทธิ์ ถ้าไม่งั้นเราแย่นะ เพราะขายก็ไม่ได้กำไรเยอะแยะค่ะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้คือพอเราใช้สิทธิ์แล้วมันช่วย
ก็ยัง
ลดต้นทุนไปยังไงบ้าง
ก็ยังช่วยได้บ้าง ดีเลยค่ะ ไม่ต้องฟักอีกหลายสิบบาทอะ
จริงๆ แล้วผู้ที่มีสิทธิ์ใช้ก๊าซราคาเดิมก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดล้านเจ็ดแสนรายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีผู้ไปขอรับสิทธิ์อยู่ประมาณไม่เกิน สองแสน รายเท่านั้นค่ะ ผู้ค้าและหน่วยงานภาครัฐก็มีการประเมินนะคะว่า หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ไปใช้สิทธิ์กัน ก็มีการประเมินมาอยู่ สาม ข้อค่ะ เกิดจากเรื่องของกระบวนการอาจจะดูยุ่งยากบ้างนะคะ รวมไปถึงร้านค้าอาจจะไม่ได้ครอบคลุมบางพื้นที่ รวมไปถึงเกิดจากตัวผู้ใช้สิทธิ์เองค่ะ
นะครับแม่ค้าหาบเร่แผงลอย
ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกค้าของทางร้านเองด้วยนะครับและของทางลูกค้าของสมาชิกสมาคมที่ได้แจ้งเข้ามาด้วยนะครับหนึ่งเขาไม่ทราบครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็อาจจะเนื่องจากการประชาสัมพันธ์เนี่ย แล้วเขาไม่สนใจก็ได้
ใช่ใช่
หรือว่าเขาก็ไม่ได้สื่อไปถึงเขานะครับเขาก็เลยไม่ไม่ได้
ค่ะ
มีความกระตือรือร้นแล้วก็ไม่มีความเข้ามาตรงจุดนี้แต่เมื่อ ราคาแก๊สแตกต่างกันมาถึงจุดนี้ ก็ทำให้เขามีความสนใจ
ขณะที่ร้านขายแก๊สหุงต้มบางส่วนก็ตอนแรกไม่อยากเข้าร่วมโครงการนะคะ แต่ว่านายชิษณุพงศ์ก็ได้อธิบายให้เข้าใจว่าถ้าหากไม่เข้าร่วมโครงการก็อาจจะเสียโอกาสในการขายก๊าซหุงต้มให้กับลูกค้า เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนใช้สิทธิ์มากขึ้นด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยให้กับร้านค้าล่าช้าด้วยค่ะ
และประเด็นหนึ่งที่ร้านค้าแรกๆไม่เข้าร่วมโครงการก็เนื่องจากเงินสำรองจ่ายที่มเจ็ดที่จะต้องให้กับร้านค้าแก๊สเนี่ย ไม่มาไม่ให้แล้วก็ต้องทำสัญญาช้านะครับเบื้องต้นก็เลยไม่เป็นแรงจูงใจให้ร้านค้ามาทำทำไมเขาต้องซื้อแก๊สแพงมาขายถูกแต่วันนี้ไม่ครับวันนี้ผู้ค้ามาตราเจ็ดที่เขาสังกัดอยู่ก็สามารถที่จะส่งเงินมาสำรองจ่ายให้แก่ร้านค้าได้ครบถ้วนอันนี้ก็เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหานี้แทบจะไม่มีแล้วครับ
ทางด้านของนายเสมอใจสุขสุเมฆผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานยอมรับนะคะว่าขั้นตอนการลงทะเบียนก็ดูวุ่นวายบ้าง อย่างตอนเริ่มโครงการก็มีประชาชนโทรศัพท์เข้ามาสอบถามจำนวนมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ลดลงแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นคำถามเดิมๆนะคะ อย่างเช่นจะลงทะเบียนยังไง ใครได้สิทธิ์บ้าง ทั้งนี้การลงทะเบียนยังคงเปิดให้บริการโดยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการขอใช้สิทธิ์ค่ะ